จบ จบนะอันนี้ผมจบแล้ว ใครไม่จบ ผมจบ <laughs> โอ้พระเจ้า ครอบครัว Family สิบสาม อี ที ครับ สิบสาม อี ที Station สายซื้อฟรีสปินค่ายเกม พี จี ครับ สิบสาม อี ที ยาปั่นเกมค่าย พี จี ช่อง สิบสาม อี ที โรม เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ สิบสาม อี ที แอล เอส จี Gamer เกมไฮโลน้ำเต้า น้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิบสาม อี ที หยาดครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมชอบอ่านคอมเมนต์ อ่านทุกคนครับผม แล้วก็เกมน่ารักน่ารัก น่าเล่นแบบนี้ ถ้าใครอยากเล่น ก็ทักที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ มา วันนี้เราอยู่กับเกม Queen of Bounty เดี๋ยวเรามาเล่นกัน แต่ก่อนเล่นอย่าลืมนะครับ เล่นได้ต้องเลิก เล่นสัก คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วเลิก นั่นแหละครับ ดีที่สุด มาครับ ตื่นเต้นอะ มินิแล้วใช่ไหม ต่ำสุด สี่บาท ไป เป็นไงล่ะ ยังยังยังเอาเว้ย ขอเลยเถอะ นี่เนี่ยถ้าเป็นแบบ คือจบเลย คือเลิกเลย <laughs> ได้ปุ๊บเลิกเลย ยังไม่ทันอะไรอ่ะ แต่แบบถ้าได้ก็เลิกเลย ลงมาครับ
Nice.
ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ สำหรับช่องของ สิบสาม อี ที หยัดนะครับ เกมไหนไม่แตก ลุงไม่เล่น ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้น จากนี้ไปทุกเกมที่ลุงเล่น ต้องแตก อืม ยัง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 ใจเย็น รีบรีบอ่ะ ดูรีบอ่ะ
Nice.
คิวมา สวยพี่สวย
Great job.
ไปครับ เอปะเคนี่หว่า ไม่ใช่ ไปไปไป เบาๆก่อน อันตราย เดี๋ยวมันได้ยิน <laughs>
Nice.
เทสใหม่ครับ ไม่มีอะไรเทสใหม่ โอ้เอาละได้เคต่อยาวๆก่อน
Wow!
ปืนป่ะอืม เสียดายโอ้ย ไปครับ
Nice.
K ผมไม่ใช่นะ A มองผิดครับมองผิด ไปครับ
Yes!
ได้สองอีกเหรอ Q สี่ตัวได้สอง โอ้พระเจ้า โอ้ my god เอ้ย
Nice.
K K เออไม่ใช่ A โอ้ย อืม
Yes!
อืม อืม บึนบึน บึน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  โอ้ย
Nice.
นี่นี่ไม่ได้อีกอ่ะ โอ้มันต้องได้ดิเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยไม่รู้ลายเว้ย หยิบ <laughs> เอาละครับผม scatter มาแล้วมาแล้วเลยเลยพี่เดียว ผ้าเอ้ยขอหน่อยเอ้ยได้แล้วเอาทุกคนเรียบร้อยครับผม scatter ยี่สิบ free spin สิบ free spin ห้า free spin ผมให้ทุกคนทายว่าผมจะเลือกอันไหนจะ save ก่อน แน่นอนครับว่าผม ต้องเลือกโบนัสเยอะอยู่แล้ว หมายถึงโบนัสการหมุนเยอะๆ <laughs> เพื่อความปลอดภัยในชีวิต <laughs> ไปครับ มาครับ free spin ยี่สิบครั้งสวย แค่นี้เหรอ ปฏิโทษ
Nice.
เออ
Excellent.
โอ้ย
Come on. Great job.
หมดแล้วเหรอเฮ้ยถ้าคุณห้านะ โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไง เนี่ยได้ไหมไอ้โอ้ย
Yes.
ทำไมอะทำไมไม่ได้ เออยี่สิบมาดิครับ
Nice. Excellent. Great job.
หมดแล้ว เจ้าไอ้จุย เอ้ย นี่กูทนอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห ขึ้นเลย ขึ้นเลยครับทุกคนเหลือสิบเอ็ดครั้งครับ แน่นอนครับว่า free spin มาแล้วเพราะฉะนั้น
Nice.
จบ จบนะวันนี้ผมจบแล้วใครไม่จบผมจบ
Excellent. Come on.
โอ้พระเจ้า
Come on.
สวยพี่สวย พี่ควีน ในภาพเหมือนเดิม เหลือสิบครั้งด้วยแถมได้ big win โอ้ย เขินว่ะ แปดครั้งครับ ยังอยู่ครับ
Yes!
โบนัสเรายังไม่จบนะครับ เรายังได้อีกนะครับ ยังอยู่นะครับทุกคนอ่ะเออเฮ้ย
Nice.
อะไรวะ
Excellent. Great job.
ถึงมันจะเยอะ แต่มันก็ควรจะเยอะกว่านี้ <laughs> ความโลภไม่มีวันสิ้นสุด
Yes!
เป็นไงครับทุกคน ผมบอกแล้วครับก็ได้ ยังไงก็ได้ ผมบอกแล้ว
Nice.
ช่องผม เกมไหนไม่ได้
Excellent.
ผมไม่เล่น โอ้ย
Come on. Great job.
และสองครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้ายครับ โอเค เรียบร้อย ปรบมือแป๊บนึงใส่ภาพด้วย โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผมไปกับ Queen of Bounty ซึ่งแน่นอน Queen มันก็ต้องคู่กับ King เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะไปเล่นอีกตัวหนึ่งเป็นคู่ฝาแฝดของเกมนี้ครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าผมเล่นยังไงก็ต้องแตก ฝากติดตามกันด้วยครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวกลาไปก่อน แต่ใครที่ชอบช่องผมปั่นสล็อตจนแตกแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe คอมเมนต์ อย่าลืมนะครับ ฝากด้วย แตกจริง อะไรจริง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมครับว่า สิบสาม อี ที Yard เกมไหนไม่แตกเราไม่เล่น สวัสดีครับ